องุ่นนะคะ โดยเริ่มทำมาเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ และในปัจจุบันค่ะ ต้นองุ่นก็ให้ผลผลิตออกมานะคะ ขายได้ปีหนึ่ง3รอบทีเดียวแต่ละรอบนะคะทำเงินได้แสนกว่าบาทเลยล่ะค่ะ
ส่วนของผมรายนี้เกษียณไปแล้วนะครับแต่ก่อนจะเกษียณมีเวลาไม่กี่ปีนะครับอยากจะทำสวนผสมผสานก็เลยเริ่มลงมือปลูกกันไปจนตอนนี้เกษียณไปพักหนึ่งแล้วปรากฏว่าผลผลิตต่างๆที่ปลูกเอาไว้ออกมาดีเกินคาดทีเดียวครับ มีพื้นที่ภายในบ้านของตัวเองเป็นทุนรอนอยู่แล้วประมาณสัก5ไร่ด้วยกันนะครับก็เลยเอามาต่อยอดทำงานหลังเกษียณได้ต่อด้วยการปลูกสวนผสมผสานมีทั้งเงาะมังคุดทุเรียนลองกองส้มโอมะพร้าวเต็มสวนไปหมดเลยครับฝีมือของนายคำพุจันไดอายุ 62 ปีอยู่บ้านศรีฐานตำบลศรีฐานอำเภอป่าติ้วที่ยโสธรนะครับเป็นอดีตผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลศรีฐานนะครับตอนนี้ทำการสวนผสมผสานเนี่ยวางระบบการรดน้ำเอาไปด้วยครับจะได้ไม่ต้องเหนื่อยทำงานให้มากขึ้นนะครับเป็นท่อกระจายน้ำกับติดสปริงเกอร์ไว้รอบๆโคนต้นไม้ก็สามารถตั้งเวลาแล้วก็รดน้ำได้ง่ายขึ้นผ่านไป3ปีที่ลงมือปลูกผลไม้เอาไว้ปรากฏว่าดีเกินคาดนะครับเพราะว่าผลไม้ส่วนใหญ่ที่ปลูกนั้นจะเป็นผลไม้ที่ขึ้นได้ดีทางภาคตะวันออกของประเทศไทยก็ไม่คิดว่าจะเอามาปลูกได้ดีในภาคอีสานแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับเพิ่งจะลองปลูกครั้งแรกด้วยศึกษาข้อมูลความรู้จากอินเทอร์เน็ตมาล้วนๆเลยครับอย่างตอนนี้ทุเรียนพันหมอนทองกว่า 60 ต้นที่ปลูกเอาไว้เริ่มให้ลูกดกแล้วก็สวยงามดีอีกสักประมาณเดือนหนึ่งก็จะแก่พร้อมเก็บส่งขายได้และมีเงาะกับมังคุดทยอยติดลูกตามมาอีกด้วยก็เลยมีอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้หลังเกษียณแบบนี้ครับ
ค่ะแม้เห็นผลผลิตออกมาแบบนี้เชื่อว่าจะมีกำลังใจในการดูแลสวนต่อไปนะคะ ส่วนดาบตำรวจภัยรัฐอปามาเถค่ะตำรวจสังกัดศูนย์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ตอนนี้ยังไม่เกษียณนะคะ แต่เมื่อ 5 ปีที่ผ่านมาก็ใช้เวลาว่างจากงานราชการมาปลูกและก็ดูแลองุ่นในพื้นที่ประมาณ 1 ไร่นะคะ อยู่ที่หมู่ 11 ตำบลบ้านถ้ำอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ ในตอนนี้นะคะองุ่นที่ปลูกไว้ก็ออกผลผลิตขายสร้างรายได้เสริมให้เป็นอย่างดีนะคะ สามารถเก็บผลผลิตได้ปีหนึ่ง3รอบเลยนะคะ คุณชนนัยแต่ละรอบนี่สามารถที่จะทำเงินได้แสนกว่าบาท
ครับ
ปีหนึ่งนะคะ รวมๆ3รอบนะคะ ก็น่าจะประมาณ 400,000 บาทไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกด้วยนะคะ รวมไปถึงเปิดโอกาสให้กับเกษตรกรหรือว่าใครก็ตามที่สนใจในการปลูกองุ่นได้เข้ามาดูแลอีกด้วยนะคะ มาพูดคุยมาตัดหรือว่ามาขอซื้อมาขอคำแนะนำได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าทางดาบภัยรัฐนะคะ อยากจะให้ทุกๆคนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะเพื่อนข้าราชการด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลาว่างอาจจะไม่จำเป็นต้องปลูกองุ่นนะคะ ปลูกพืชอย่างอื่นก็ได้เหมือนกัน ซึ่งก็จะได้มีรายได้เสริมเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยาก